สวัสดีครับพี่น้อง อุ้มเขยภูเก็ตนะครับก็สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์พี่น้อง งานบ่มีครับ บ่มีโอ ได้เฮ็ดเมื่อวานอยู่ครับวันเสาร์วันเสาร์ได้เฮ็ดโออยู่นะครับ ออกไปหายางย่างเหรียญกันพี่น้องไป อากาศกำลังดีครับ ย่างออกกำลังกายพี่น้อง อันนี้ นี่เนาะพี่น้อง ไอ้เฒ่าแก่ประเทศอะไรนั่น ซุ่มไอ้ ต้นองุ่นเพิ่นไหมนี่พี่น้อง อีกหน่อยมันก็โป่งยอด เพิ่นก็สิให้มันไต่ขึ้นนี่ ไต่ขึ้นคานนี่ครับ มีสองซุ่มซุ่มนึงอยู่นี่ นะครับ อันนี้อยู่ถึงดาดฟ้าเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวผมก็ หาผักก็ปลูกใส่กระถางปลูกคือกันล่ะ ไปพี่น้องไปย่างเล่นกันครับ เดี๋ยวผมสิย่างเบิงพาพี่น้องย่างเบิง รอบนิคม อ้อมไปทางคลองฟังทาง อ้อย่างอ้อมไปทางนี้พี่น้อง วันอาทิตย์ก็ มีโรงงานที่เฮ็ดโออยู่ พูดนะ อันนี้เขาก็มาเฮ็ดโอกัน โรงงานข้างๆน้ำมันนี่ เสียงเสียงเครื่องจักรเฮ็ดงานตึงตังตึงตังอยู่พี่น้อง เฒ่าแก่ผมเพิ่นก็จมแต่ว่า บ่ค่อยมีเงินบ่มีเงิน ค้างค่าจ้างก็หลายเดือนหลายเดือนอยู่เด้พี่น้อง เฮ็ดไปแน่ สองสาม เดือนก็ว่าค้างจ่าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ค้างไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หยังจั่งซี้นะ แล้วก็ ติดหนี้ลูกน้องไว้ จะเราก็จ่ายย้อนหลัง เพิ่นก็จ่ายอยู่ดอก ก็ดีกว่าบ่จ่ายดอกพี่น้อง จมแต่ว่าเงินบ่มี ก็เลยเพิ่นก็เลย คุมโอแหน่จักหน่อยนะครับ เมื่อวานก็ ไปตรวจโควิดพี่น้อง รัฐบาลทางการเกาหลีเขาสั่งไอ้เขาสั่งให้ ต่างด้าวนะครับ ในเกาหลี ให้เฒ่าแก่พาพาลูกน้องไปตรวจนะครับ ทุกโรงงานนะครับ ทั้งคนผีทั้งคน มีวีนะครับไปตรวจเบิดทุกคนนะครับตรวจฟรีพี่น้อง เมื่อวานไปตรวจ เราบัดนี้มื้อนี้เขาก็ส่งผลตรวจมาให้นะครับ ผลตรวจก็ บ่บ่มีหยังครับปกตินะครับ ผลตรวจเป็นลบนะครับบ่ติดเชื้อ พากันไปตรวจ ไอ้ก่อนก่อนเฮ็ดงานเมื่อวานนี่ เขาเปิดเปิดบริการตรวจเก้าโมงเช้า ก็พากันไปตรวจ ตรวจแล้วกลับมาเข้างานสิบโมงนะครับ คนมาย่างหลายๆ อากาศเริ่มดีคน ย่างออกมาย่างเล่นหลาย พ่อใหญ่นี่นั่งตกปลาอยู่เมียเมียด่าเลยพ่อใหญ่นี่ เมียด่าเราได้คันเบ็ดย่างออกมาเลย เบ็ดผู้เดียว สามคัน เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เด็กเล็กลูกเล็กเด็กแดงเด็กน้อยวัยรุ่น ไม่ใช่นี่ก็แล่นอยู่ ปั่นจักรยานกับปั่น บ่ายสามพี่น้อง บ่ายแก่ๆแล้วล่ะแต่ว่ามันอากาศดีพี่น้องอากาศกำลังดี เย็นสบายเลย เดี๋ยวไปย่างเบิ่งทางแปลงเกษตรเพิ่นดีกว่า ใน ในกระโจมนี่สิเป็นน่าจะเป็นองุ่น นะพี่น้องเป็นเครืออยู่นี่ แมนเออแมนแมนแมน สวน ไก่โรมองุ่นเขาพี่น้อง นี่ครับ กำลังแต่งขอกแต่งหยังอยู่ เพราะงี้เรากำลัง แอบตะไคร้เราอยู่ แน่นอนขนาด ลำโพงวิทยุเราเนี่ยมี จาก มีทั่วสวนเลยตัวนี้ อยู่หัวร่องก็ได้ยินเสียง มาหอดท้ายร่องก็ได้ยินเสียงติด ลำโพง นานนี่ผู้เฒ่าบ้านนี่ก็สิออกหาเก็บผัก เนี่ยจังเสียพี่น้องเพิ่นนั่นมาหาขุดเอาผักน้ำไอ้ ข้างถนน นี่ ผักได้หน่อยเพิ่นเก็บผักได้พี่น้อง เพราะว่า ช่วงนี้ ต้นผักต้นหญ้ามันกำลังโป่ง อ่อนๆต้นอ่อนๆโผล่ขึ้นจากดินเลยช่วงนี้พี่น้อง พี่น้อง หัวผักเทียมหัวหอมเขากำลังขึ้นนะพี่น้อง อากาศมันกำลังดีครับ ตามที่ผมเห็น เขาน่าจะฝังไว้ตั้งแต่ก้อนหนาวพุ่นนะพี่น้อง อันนี้บ่แน่ใจนะ น่าจะแม่นเพราะว่าผมเคยเห็นอยู่คล้ายๆว่าเคยเห็นอยู่เขตโรงงานเก่า ว่าแม่นเขาฝังไว้ก้อนหนาวแล้วพี่น้อง ฝังไว้แล้วคลุมผ้า บ่แม่นคลุมผ้าก่อนแล้วก็ฝังฝังหัว พอแต่เบิดหนาวมันก็ ขึ้น ลงหัวไว้เลยนะครับ นี่พี่น้อง ยอดยอดกำลังออกยอด นี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง เป็นตุ้มตุ้มเขียวๆนี่พี่น้อง กำลังโป่งยอดอากาศกำลังได้ ว่ามันยอดไหม ดอกพี่น้องดอก ออกดอกก้อนบัดใดอะ ช่วงที่มันหนาวมันก็ยังเจริญเติบโตตามเวลาของมันอยู่เลยพี่น้องต้นไม้ ต้นหมากรากไม้ ก็ยังเจริญเติบโตตามอายุของมันไปอยู่พอแต่เบิดหนาวก็โป่งดอกตามปกติ นี่เพิ่นหาเก็บผักพี่น้อง หาเก็บผักน้ำข้างถนนทั้งสี่ล่ะ แม่นบ้านเฮาก็ หาเห็ดเพาะแล้วเนาะ <laughs> ว่าสิถามเพิ่นก็บ่กล้าถาม พากันคุยหาเห็ดเพาะ นี่พี่น้องอันนี้เขาก็เริ่ม เตรียมแปลงผักปลูกผัก เริ่มคุ้มผ้าแต่เขาจะปลูกหยังกันเนาะ เดี๋ยวผมสิย่างพาย่างไปทางนี้ดีกว่าพี่น้อง ไปย่างรอเบิ่งแปลงเกษตรเพิ่นดีกว่า ตั้งแต่หมาเหรอ บางเจ้าเพิ่นเลี้ยงหมาไว้เนาะ แต่ว่าเขาก็ล่ามโซ่ไว้นั่นล่ะ ก็เห่า เกษตรกรเพิ่นก็กำลัง ลงไถแปลงผักแปลงหยังเขาเนาะพี่น้องหน้าเข้าหน้าเทศกาล ปลูกผักทำไร่ไถนาเพิ่นแล้วนะครับ อันนี้นาเพิ่นก็ เพิ่งไถเลย ดินเขานาเขาเนี่ยไถขึ้น บ่แห้งเด้พี่น้อง บ่มีแห้งคือบ้านเรา เพราะแต่เบิดหนาวแล้วไถแล้วง่ายโลด เพราะว่าช่วงหนาวเนี่ย อุณหภูมิมันรักษาความชื้นไว้เนาะพี่น้องรักษาน้ำไว้ ก่อนสิหนาวก็มีฝนตกแม่นบ่ ฝนตกลงใส่ไร่ใส่นาปุ๊บบัดทีนี้พอแต่หนาวปุ๊บ เป็นน้ำแข็งเด้บัดทีนี้พี่น้องในดินในหยังน้ำที่อมอยู่ในดินน่ะมันก็แข็งเด้พี่น้อง แข็งเป๊ก พอแต่เบิดหนาวก็ละลาย ดินซุ่มซื่น ถึงฝนบ่ตกก็ นั่นๆพี่น้อง มันสิเห็นชัดบ่ดอก ดินมันสิออกออกดินอมน้ำไหม ดินอมน้ำมันสิเบิ่งเบิ่งเป็นดิน เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอย่าเบิ่งเถอะ <laughs> เบิ่งยากในกล้อง ดินแห้งดินที่ดินแห้งกับดินอมน้ำก็สิเบิ่งต่างกันอยู่พี่น้องนะครับ เพิ่นเตรียมแปลงปลูกผักหยังกันแล้ว นาทั้งสี่นี่ มีปล่อยน้ำเขาได้ด้วยครับฝั่งพุ่นก็มีคลองกันพี่น้อง บ้านเขานี่บ่ต้องห่วงนะครับเรื่องน้ำ ไว้ใจได้นะครับ จังซี่แล้วเนี่ยเอา อยากเอาน้ำเขา ก็เอาเขาเลยนี่พี่น้อง บ่แม่นฝนตกเด้ครับ เห็นบ่ เกี่ยวเขาเฉพาะแปลงนี้ก็ลงแต่แปลงนี้ หมาปล่อยบ่เนาะนี่ หมาปล่อยคือว่าหมาล่าม ย่านคือกันเด้ เห็นโสอยู่พี่น้องแต่ว่า เห็นโสมันกองม้วนๆอยู่แหมย่านโสมันยาวสนุก <laughs> กำลังย่างกลับพี่น้องเข้า นิคม มื้อนี้พามาเบิ่งแปลงเกษตร ของเกาหลีเนาะพี่น้อง โอ้ ย่างไกลเติบพี่น้องมื้อนี้ อืม เมียนมาบัดนี้เนาะ บ่ก็เปิดฝาน้ำมันก็เปิด ก็ยังส่งจอดไว้หลายมื้อแล้วนี่ล่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ คนที่เข้ามามาเบิ่งใหม่ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ตะปูตะปูตะปู ตะปูพี่น้อง เก็บออกครับ อันนี้ก็ได้บุญนะพี่น้องนี่เก็บตะปูออก ถ้าเดี๋ยวคนย่างเหยียบ ตะปูก็เอาปักปักไว้เงาไม้ละเอานี่ไฟไม่เหยียบหรอก นี ต้องออกกำลังกายหลายอยู่ครับที่จริงก็เล่นน้ำมันนี่ก็ได้พี่น้องบ่ต้องย่างก็ได้นะครับแต่ว่า ผมอยากพาไปเบิ่ง อ่านอก ข้างนอกนะครับว่าเขาเฮ็ดมีหยังแน่นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปลี่ยนกำลังเปลี่ยนฤดู ช่วงทำการเกษตรก็พากันย่างออกไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะอาจจะ มีแนว บ้านเฮาบ่มี ตามจุด ตามจุดสาธารณะที่มีเครื่องเล่นออกกำลังกายอย่างหมู่นี้นะครับจุดนั่งป้ายรถเมล์หรือหยังสิ เขาก็สิมี เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับให้ พี่น้อง ปั๊บฉีดปูดปูดปูดนะครับ ล้างได้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป นะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ